We sail from London
ของพี่
on an adventure through the Northwest Passage.
โอ้
อ๋อ นี่คือเราอยู่ลอนดอน แล้วก็ออกเรือจากลอนดอน
แล้วมึงใช้อะไรวะ
ไปที่ช่องทางทางทิศเหนือเหรอ
ไอ้นั่นคือคำถามตะเกียคือบอกว่ามึงต้องการจะโชว์ใช่ไหมว่ามึงใช้3
Talk to him ให้คุยกับ helm อย่างนั้นเหรอ แล้ว helm คือใครอ่ะ อ๋อ นี่ไงมันมีลูกศรสีเขียวอยู่ หรือว่า helm มันเป็นศัพท์แปลว่าสมอเรือเหรอ เพราะมันจิ้มไปที่สมอเรือ อ๋อ helm มันแปลว่าสมอเรืองั้นน่ะเหรอไม่ใช่สมอเรือดิเขาเรียกว่าอะไรนะ Take the ship out of port เอาเรือออกเหรอ Accelerate the ship by holding W slow down with S กด W ก็คือเดินเรือไปข้างหน้า ใช้ A กับ D ในการขยับ ถ้าสมมติว่าอยากให้เรือชะลอก็กด S อันนี้เรียกว่าพังงา นี่เหมือนสอน basic การเดินเรือไม่มีอะไรมากครับ WASD ยังไงต่อทีนี้
เฮ้ยทำไมทุกคนเงียบกันจังอ่ะ
ที่ผมกำลังลอง tutorial อยู่ที่
tutorial มันค่อนข้างยาวเอาจริงๆมัน
เฮ้ยเราออกมาเล่นกันเลยมาก
มึงไม่คิดจะเรียนรู้หีแตกเลย
มันจะสนุกหรือเปล่าวะพวกมันต้องเข้าไปเรียนรู้ข้างในเลย tutorial ปัญญาอ่อน
เดี๋ยวก็ได้กลายเป็น
เรื่องว่ามีแต่มึงอะไร
ไอ้นั่นทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ทำอย่างนี้ได้ไงเหี้ยเป็นทุกรอบไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงถามในเกมแล้วกูจะตบปากให้สักที
มึงก็รู้ว่าใครตบปากใครไอ้เปรต
เอาเลยเมื่อไหร่อย่างนั้นก็จะได้ออก tutorial แล้วถ้า
ก็ออกมาเลยอ่ะ tutorial
ทะเลาะกัน
ละอ่อน
เอ้ยไปขับเรือ
ไอ้ละอ่อนฝีมือยังอ่อนด้อย
บ้านหลวงโดนบ้านหลวงโดนหลวงต่อยจนหน้าเบี้ยวเลยสัตว์
พี่ใส่ถ่านหินไปแล้วอ่ะ
ไปถ่านหินแล้วไอ้จับพังงานแล้วก็กด W เหมือนในเกมก็จะเริ่มได้เลยพี่
พี่กดใส่ถ่านหินไปแล้วแต่มันไอ้นี่ไม่ได้
มันจุดไฟไม่ได้ว่ะมันก็ไอ้นี่ไป
ไม่มันบอกว่า
น้องเรือนี้มันสำหรับผู้ใหญ่น้องน้องมาขึ้นเรือทำไม
ใครอย่าโยนถ่านหินทิ้งเอาถ่านหินไว้ในนี้หน่อย
ผมโยนทิ้งไปแล้วผมไม่รู้ว่าถ่านหินไหนแล้วเนี่ย
น่าต้องใส่ถ่านหินทั้งหมดหรือเปล่า
เราตายกันหมดเราไม่ต้องออกเรือแล้ว
ถ่านหินบ้าง
กัปตันครับ
อันนี้ขาดใครบ้างเนี่ยทำไมมาขึ้นว่า6/8ผมอยู่ที่ใต้ท้องเรือครับตรงห้องของ boiler นะห้องของ boiler
ผมเป็นหมอ
ในห้องท้ายเรือ
รับทราบแล้วรับทราบ
ผมเป็นหมอครับที่จะมาประจำการเวรกะเช้ากะเย็นและกะดึกของค่ำคืนนี้ครับ
ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เอาถ่านหินมาใส่ใน boiler เอามาใส่ใน boiler เลยครับผมคิดว่าการเอาถ่านหินมาใส่ใน boiler เป็นเหมือนการบอกว่าเราพร้อมที่จะเล่นแล้วสำหรับเกมเนี้ย
ผมขอค้านได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เอาถ่านหินมาใส่ใน boiler
เหี้ยมันต้องใส่
กัปตันครับเราต้องตรวจบุคลากรของเรือหรือเปล่าว่ามีใคร
เฮ้ยฉันเป็นกัปตันแล้วฉันบอกว่าไอ้แกเอาถ่านหินใส่ใน boiler ทำไมแกไม่ฟังกัปตันล่ะฮะ
ได้ครับ
กัปตันอยากจะให้ผมเอาไปทำอาหารเลยหรือเปล่าครับกัปตัน
หุบปากแล้วเอาถ่านหินใส่ใน boiler ก่อนซะ
เขาดูสต็อปโปสตอร์เกีย
ตอนนี้ใน boiler เนี่ยมีถ่านหินอยู่แค่5ก้อนเท่านั้นแหละ
ถ่านก้อนที่สี่เป็นของผมครับกัปตัน
ว่าจะไม่ใส่แน่เลย
ว่าใส่หรือยัง
ฉันใส่คนแรกเลยค่ะ อย่ามา
บาทหลวง
ให้ความเห็นครับคุณหมอขอให้ความเห็นนิดหนึ่งครับกัปตัน
เขาเห็นว่าไง
จาก
กระโดดซ้าย
มีคนคนหนึ่งครับไม่เป็นผู้เล่นมาใหม่ครับ ที่จะมาขึ้นในเรือเราเขาน่าจะไม่รู้นะครับว่าเขากำถ่านในมือหินอยู่ครับ เราต้องไปดู
แต่เขาเดินมาอยู่นี่แล้วก็เอาถ่านใส่ไปแล้วแกพูดบ้าอะไรของแกไว้หมื่น
ตอนนี้มันยังมีอีกคนหนึ่งนะ
มั่วซั่ว
มันยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เอาถ่านใส่เข้าไปมันมีถ่านอยู่6ก้อนตอนนี้
ผมน่าคงจะ
เกมยังไม่ทันได้เริ่มมึงก็ต้องมา
ผมคิดว่าเป็น naklas ไลฟ์แน่ๆเลยครับ
naklas มึงจะใส่ไปเมื่อกี้ต่อหน้ากูเลยเหี้ย
ผมใส่ไปแล้วพี่
นี่ใส่ไปแล้ว
หรือว่าไอ้นั้นเขาหรือนั้นเป็นอะไรบ้างนะจุด
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
โอ้โหไปแล้ว
อ๋อนั้นมันจุดได้เลย
จุดได้เลยไม่ใช่เหรอครับ
สร้างห้องใช่ไหมต้องเป็นคนสร้างห้อง
บ้าเมียผมเห็น7อันปกตินะครับ คุณวิศวะ
บาทหลวงว่าไงครับบาทหลวง
มึงจะมาแพร่สถานในเรือลำนี้เหรอ
เดินทางไปสู่
กูไหนกูขอฟังบทภาวนาของมึงถึงพระสันตะปาปาของมึงหน่อยได้ปะ
มึงเอาหมัดซ้ายแห่งพงไพรไหมล่ะไอ้สัส
อย่ามาตีกับตันเรือ
รีบขับไปเร็วๆเซ่ขับไปเร็วๆ
เล่นไพ่ด้วย
What the fuck
ไอ้เหี้ยมีเล่นไพ่ด้วยก่อนนะ
ไพ่คืออะไรวะ
เมีย
อุ้ยแล้วคือผมเห็นไพ่ผมเห็นไพ่พี่กิฟต์
เอาไปนายแล้วกัน
ไม่ผมไม่อยากได้สี่ผมอยากได้สี่อีกใบหนึ่ง
ผมทิ้ง2ผมจะทิ้ง2ก่อนนะ
มาแล้วกัน
ไอ้กัก10ไว้สัตว์
เฮ้ยฉันโพดำอ่ะ
เฮ้ยฉันได้คู่เว้ยคู่เอ
อันนี้มันคือไพ่อะไรวะ
ครับกูรู้ชนะ
แน่โป๊กเกอร์นะ
เอาเดี๋ยวฉันขอสับรวมไพ่ก่อนหรือเปล่า
การมีคู่ว่ะไอ้เปรตเอ้ยเอา
โอ้ย
อะอะไรอะ
ใครก็ได้ที่เป็นฆาตกรหนึ่งในนี้อย่างนั้นเหรอ
ใครกันแน่
ใครกัน
เฮ้ยสองคนเลยเหรอสองคนเป็นฆาตกร
โอ้เชียร์งานยากแน่ๆเลยอะโอ้โหเราเริ่มต้นมาแบบนี้เลยอย่างนั้นแหละครับเนี่ย
เข้าใจละ
3 วันก่อนที่พายุจะเข้าอย่างนั้นเหรอเอาละ
กัปตันครับเราต้อง
หรือเปล่าครับ
เราต้องมีกฎเกณฑ์หรือเปล่าครับ
เราต้องทำยังไงครับ
ใช่แล้วล่ะก็
แค่นี้ถือปืนครับกัปตัน
ใครทำร้ายร่างกายจะต้องโดนลงโทษ
ครับ
รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งครับกัปตัน naklas gamer เขาค้นหาของไม่หยุดเลยครับแล้วถืออาวุธดูอันตราย
ผมเป็นบาทหลวงนะครับแต่ว่าคุณต้องถือศักดีนาอะไรมากล่าวหาผมเหรอครับเนี่ย
ผมเป็นคุณหมอที่มีความรู้นะครับ
เอาล่ะตอนนี้อยากให้ทุกคน
ผมไม่อนุญาตให้คุณดูหมิ่นดูแคลนผมอย่างนี้
ให้ทุกคนฟังก่อน
ผมจะไม่รักษาคุณนะครับคุณ naklas ไลฟ์
คุณจะเป็นหมอดูเลยครับ
ใครเอาถ่านมาเติมใน boiler บ้างแล้วฮะ
ถอดคลอดช่องคลอดมึงออกมาหรือเปล่า
ไปใส่ใน boiler เรียบร้อยแล้วครับกัปตัน
เอาล่ะตอนนี้ boiler ทำงาน ผมกำลังจะขึ้นไปขับเรือแล้ว
คุณเอาอะไรมาฉีดผมครับเนี่ยคุณมืน
เป็นยาบำรุงครับ
ยาบำรุงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ยาบำรุงสู่วาฮาร่าครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้หมื่นฉีดยาพิษอย่างนั้นเหรอ
พี่อยากมีอะไร
มันนั่นเหรอ
เดี๋ยวที่ผมฉีดไปมันเป็นแค่ยาปฏิชีวนะครับ
สายตาผม มันเริ่มจะฟังครับมาเมีย ผมนึกถึง
โอ้มันจะเป็นเกิดอาการอ่อนเพลียในขั้นแรกนะครับเป็นเคสแรกเลยขอโทษทีนะครับคุณชิงชิบัมพลี
เอาล่ะใครที่เจอหน้าไอ้หมื่นแล้วก็ฆ่าได้เลย
เดี๋ยวกัปตันครับทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ทำไมไม่มีใครอยู่เลยทุกอย่างมันเงียบไปหมดมันเงียบแปลกๆนะแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันศพเมนี่โซคูนี่นะศพเมนี่โซคูอยู่ตรงนี้
ตบคุณฟุกก็อยู่นี่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไอ้ไนท์ไอ้แทนหรือไอ้หมื่นสามคนนั้นสินะ
กัปตันผมว่าไปในแทนแน่เลยแทนเสียงปืน
เอาล่ะเจอใครแล้วก็ฆ่าไว้หมด โดยเฉพาะแทนนี่
เกินไปหน่อย
ไหวหรือเปล่าเนี่ยกัปตันพวกเราอยู่กลางเรือเนี่ยเดินไปก็เดินมาอยู่นั่นแหละ
กัปตันพวกเราต้องการที่จะ
เดี๋ยว
กุญแจหรือเปล่า
นี่ตายกัน
พวกเราหรือเปล่าเนี่ย
ตายกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะ
ครับกัปตัน
แม่งเฮ้ยนึกว่าอยู่ข้างบน มันต้องมี
ช่วยผมด้วย
มันต้องมีกุญแจถึงจะเปิดได้นี่พี่อยู่ใต้ถุนเรือตรงกลางเลยอยู่ใต้ถุนเรือตรงกลางเลยทากุดลงมาดิ
อุ้ยเอ้าแล้วแทนมันออกมาได้ไง
เอ้า
เฮ้ยไอ้แทนมันเป็นผีดิ
พี่บอลไหน
เฮ้ยนี่ไอ้แทนมันเป็นผีมันออกจากตรงนี้ได้
ไอ้แทน
ไหนวะ
กูว่าและเชียร์สองคนพยายามลุมฆ่า บาทหลวงอะครับ
ผมไม่รู้
กัปตันฆ่ามัน
ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ตายซะ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมกำลังโดนใส่ร้าย
ด้วยพลังแห่งพระเจ้าจะลงทันแกสาปแช่งแกแล้ว
ไม่น่าพลังพระเจ้าแล้วพี่อันนี้น่าจะพลังตีน
ให้มันอมเอาตีให้มันอม
ศพแทนนี่มีเนื้อมนุษย์
ว่าใครเป็นคนต้นเรื่องตั้งแต่รอบแรกแต่ก่อนหน้านั้นก็ทำไมคุณกุ๊กถึงไม่รู้ว่าคุณแทนเขาเป็นฆาตกร
กูออกมาแล้วกู
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วระวัง
ออกมาได้ยังไงอะ
เฮ้ย ออกมาได้ยังไงอะ
เขาเป็นโจรยังไงล่ะ กัปตันกูก็หนีไปไหนแล้วครับ โอ้โหมาก เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
กัปตัน
ฆ่ามันฆ่าชิงเฉียงบ้าพี่ซะฆ่าไอ้กุ๊กเปรตนี่
ซุปเนื้อคนอย่างนั้นเหรอ
สับมันทิ้งสับมันทิ้ง
จะกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตายเจ้า
เอ้ย
ตายเยี่ยงสัตว์
แล้วจบยังไง
ไอ้อย่างงี้ก็ชนะแล้วดิมันฆ่าโจรไปสองคนแล้ว
เอา
โหเก็บแขน
พระเจ้า
เก็บแขนได้ด้วย
แล้วมันยังไงต่ออ่ะ
ไม่คือแต่สุดท้ายเราก็ยังมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ดีก็คือเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้อะมันไม่เหมือนเกม Among Us ที่แบบว่าพอโจรตายหมดปุ๊บแบบคนดีก็ชนะเลยอ่ะ
ผมว่าเรารีไหมพี่รีไหม เฮ้ยกัปตัน
ไหนไหนก็ไหนไหนละ
กัปตันแกมัน
เอ้ย เอ้ย เอ้ยทุกคนจะต้องตายให้หมดไม่มีใครมีสิทธิ์ออกไปจากที่นี่เข้าใจไหม
พลังจะคุ้มครอง พลังแห่งแสงจะคุ้มครอง พลังแห่งแสงจะคุ้มครองพวกเรา
ไหนพลังแห่งแสงอยู่ไหนล่ะ
กัปตันทำอะไรลงไปอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วเรากำลังจะตายกันหมดคุณบาทหลวง
อากาศความกดอากาศต่ำคุณหิวเกินไปแล้ว
คุณบาทหลวงผมเป็นบ้าบร้อน
เสียสติ ความบ้าคลั่งของคุณ ไม่
เฮ้ย
แห่งแสง
เป็นบาทหลวงถืออาวุธได้ด้วยเหรอ
ไม่มีอาวุธครับผมมือเปล่าบัตรเทวะ อย่าเข้ามา
ผมหิวเหลือเกินบาทหลวงขอเนื้อเถอะ
โอ้
ขอสักนิดเถอะนะ
กูจะออกไปยังไงอ่ะ
ช่วยด้วยบาทหลวงช่วยผมด้วย
เทวะ
ช่วยผมด้วย บาทหลวงคุณมีหน้าที่ต้องรักษา ผมนะอย่าทำแบบนั้น
สาบส่งดวงวิญญาณชั่วร้ายกับตันเจ็ดศพแล้วก็สาบแช่งแกตกนรกหมกไหม
ฮัลโหลมีใครอยู่ในคุกบ้างอะ ผมอยู่ในคุกตรงนี้ช่วยผมด้วย
กูลองลงไปช่วย
เอาละสนุกจริงๆเลย
พี่ว่าเราต้องรีวะ
ต้องรีพี่ต้องรี
โอ้พี่จะเหลือเหรอ รออะไรอะ
ทุกคนเหมือน